ใครอยากเป็นเศรษฐีชนะสี่ชนะสี่ใครอยากมีรถหรูก็ชนะสี่ชนะสี่ สำหรับใครที่อยาก มีมอไซค์นะครับสวัสดีครับพบกับ Nutsu GamerTV นะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับKingdomPass นะครับสายฟรี จะหามอไซค์สวยๆแบบนี้มาขี่ได้ยังไงนะครับชุดสวยๆมอไซค์สวยๆแบบนี้ ก่อนอื่นเราต้องมีเจ้า KingdomPass ก่อนนะครับซึ่งกดเข้าตรงนี้ นี่นะครับ KingdomPass กดเข้ามาปั๊บแล้วกดซื้อ glory pass ตรงนี้นะครับ พอกดซื้อปั๊บมันจะให้ซื้อตรงนี้ซึ่งราคาของ glory pass มันจะอยู่ที่ 2,488 นะครับ 2,488 เพชรซึ่งเนี่ยคือเจ้าเพชรตัวนี้นะครับซึ่งนอกจากวิธีการเติมเงินได้มันมาแล้วมันยังมีวิธีหาวิธีอื่นอีกนะครับ ก็คือการใช้ตลาดกลางแล้วก็กดตรงนี้ครับ diamond ครับ มันจะมีคนเอาเพชรมาขาย เอาเพชรมาขายแลกเป็นเพชรชมพูแล้วเราก็กดซื้อตรงนี้ครับเราอยากได้เท่าไหร่เราก็ใส่ไปเลย248 249แล้วกันนี่ ซื้อไปเลย249ครับเดี๋ยวคนนี้เขามีไม่พอนะครับแล้วกดซื้อไปเลย249ซึ่งตอนราคาตอนนี้ก็ อยู่ที่10เม็ดก็ราคา144เพชรแดงนะครับซึ่งเพชรแดงก็คือตัวนี้ เราทีนี้ผมจะมาสอนวิธีหาเพชรแดงหาวิธีเพชรแดงก็คือ เอาของมาขายที่ได้จาก dungeon อย่างเช่นอย่างนี้ เอาของที่ drop จาก dungeon แมงทองเอามาขาย นี่เอามาขายอย่างนี้ กับขุดเหมืองเอามาขายอย่างนี้ นี่ ซึ่งดูได้ครับผมขุดของมาขาย เพียบ เนี่ยครับผมทั้งซื้อทั้งขุดมาขายเนี่ย ซึ่งเราจะหาได้ยังไง เราวิ่งไปตรงขุดเหมืองกด NPC ตรงนี้มันจะอยู่ประมาณตรงนี้นะครับ วิ่งไปวิ่งไป นี่นะครับร้านค้าซันไดนะครับกดจิ้ม กดซื้อ เนี่ยครับอุปกรณ์ทำมาหากินเรา ซื้อไว้สัก3อันโอเค ทีนี้เราจะไปยังไงครับก็ต้องกดตรงนี้กดไลค์ ขุดแร่ครับทีนี้เราก็ต้องดูว่าเราจะขุดอะไรนะครับตอนนี้ skill ขุดผมเลเวล3นะครับ ผมจะพาไปดูขุดไม่จำเป็นต้องมี skill ขุดเลเวลไหนก็ได้ครับก็วิ่งไปกดตรงนี้ ไปเลยขุดเลเวล1ก็ขุดได้นะครับ มันก็จะพาเราวิ่งไป ไประหว่างนี้ผมจะอธิบาย เจ้าตัว skill ขุดก่อนนะครับ skill ขุดก็คือ เราจะวิ่งเอาค้อนเอาเจ้า pickaxe ที่ขุดหินของเรา ไปขุดกับเหมืองนะครับเราต้องวิ่งไปที่เหมือง ขุดได้มาแล้วก็เอาไปตั้งขาย อันนี้คือง่ายที่สุดแล้ว ส่วนถ้าอยากได้ราคาดีหน่อยก็ตกปลาเดี๋ยวผมจะพาไปตกปลาอีกทีหนึ่ง ตอนนี้เราไปลองขุดเหมืองให้ดูก่อนนะครับ ไปซึ่งการขุดเหมืองครับเราต้องเสีย stamina ในการขุดนะครับ ซึ่ง stamina ก็คือตรงนี้STM นี่ก็คือตรงนี้นะครับ วิธีการได้ stamina ก็คือเราใช้ Odin Blessing อย่างนี้ ปั๊บ เราใช้ Odin Blessing 1 เราจะได้ stamina 1นะครับ ซึ่งแต่ละวันเราได้ Odin Blessing กัน จากเมืองพาเดล่า600 แล้วก็จาก quest ป้ายอีก 1,400 นะครับ รวมเป็น 2,600 2,000 วันละ 2,000 นะครับ stamina สามารถสะสมได้สูงสุด 4,000 นะครับ นี่ก็คือมันจะล้น ถ้าเกิน 4,000 แล้วมันจะไม่เก็บสะสมให้เรา ตอนนี้เราเข้าเหมืองมาแล้วนะครับ ก็ ไป ตอนนี้ผมเป็นอาชีพ hunter นะครับ ขี่นกกระจอก ขี่นกกระจอก แล้วใครเอาหนูแฮมสเตอร์มาทับเนี่ย <laughs> ไปตอนนี้เราเข้าไปสู่ส่วนลึกของเหมืองนะครับ เพื่อไปขุดแร่กัน เราจะรวยชนะสี่ชนะสี่ เราจะมีมอไซค์ขับ ตรงนี้นะครับก็เป็นที่ขุดเหมืองจะก็มีพ่อค้ามาตั้งขายที่ขุดแร่ แล้วก็กดตรงนี้ครับ แล้วก็กด ขุดแค่นี้ครับ เปิดทิ้งไว้ทั้งวันก็ได้ครับ ปั๊บพอวงรอบนี้เต็มปั๊บ มันก็จะขึ้นว่าเราได้อะไรเนี่ย เราก็จะได้แร่ตัวนี้มา แร่ตัวนี้เมื่อกี้นี้มันเด้งขึ้นมา ซึ่งเราอยากรู้ว่ามันราคาเท่าไหร่ ราคาเท่าไหร่ เราก็กดขายตลาดกลาง กดขาย เนี่ยครับ ก็กดขายไปเลย ขายไปกี่ชิ้น ขายไปให้หมด นี่102 ชิ้น ราคาเท่าไหร่ดูที่กำลังขายเนี่ยครับ ก็คือเขาขายกันราคา 63 บาท ถ้าเราตั้งเยอะเกินเราก็ขายไม่ออกนะครับ แล้วก็ลดราคามาหน่อย ให้เท่าๆกับเขา โอเค แล้วก็กดตั้งขาย ปั๊บ มันก็จะขึ้นมาครับ รอขายเนี่ย รอขาย ก็คือคนหนึ่งจะสามารถตั้งขายได้7/10 ก็คือเนี่ย ผมตั้งขายไว้ 7 อัน ก็คือสามารถตั้งได้ 10 ชิ้น นะครับ ถ้ามันขายออกไปปั๊บมันก็จะลดลง นี่คือประวัติการขายเนี่ยผมก็ขายออก แต่ส่วนใหญ่ผมจะไม่ขายออกเป็นอย่างนี้ ผมจะเอามาคราฟก่อนเพิ่มมูลค่า ผมบอกเทคนิคตัวผมเองเลย ผมชอบขายพวกอย่างนี้ เพราะว่าคนใช้กันเยอะมาก ในการอัปเกรดตัวละคร อันนี้ก็คือเราได้จากการตกปลานะครับ ส่วนตัวนี้ เราก็ขุดเหมืองขายเนี่ย มาปล่อยทิ้งไว้เนี่ย เห็นไหม4/10 แล้ว เดี๋ยวรอสักครู่ มันก็เด้งมาเรื่อยๆ แร่ตัวนี้สำคัญครับ ใช้ในการอัปเกรด อุปกรณ์อาวุธช่วงแรกๆได้ดีมาก เนี่ยมันจะบอกว่าอัปเกรดอาวุธ 21 ถึง 60 นะครับ อันที่เราจะ craft เนี่ย เดี๋ยวผมขอซื้อเปลือกหอยไว้หน่อยนะต้นทุนราคา 563 นะ ถ้าเราขี้เกียจไปตกปลาซื้อไว้ 563 ผมรับเลย 563 อันนี้ไม่คิดต้นทุน เพราะเราขุดฟรี มัน auto ง่ายๆสุดละ การตกปลานี่เดี๋ยวผมพาไปตกครับ แต่มันจะยุ่งยากหน่อยนึงถ้าเราไม่มีเบ็ด auto นะครับ ไปละ เร็วๆสิ ไม่น่าตั้งขายหมดเลย เดี๋ยวไปถอนออกมาแล้วกัน เสียเวลา ปั๊บ เอาไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยขาย โอเค ไลท์ หลอม โอเค ผมจะหลอมตัวนี้ขายนะครับ ปั๊บ56เท่าไหร่นะเมื่อกี้ ประมาณ56แหละ โอเค อันนี้ผมก็จะขายเจ้า หินพลังโจมตี เนี่ยครับ จาก500กว่าอัพราคาขึ้นมาเป็น 1,500 แล้ว ซึ่งมันขายออกเร็วมาก ตั้งขายแป๊บๆออกแป๊บๆออกอ่ะ เพราะว่าเนี่ยผมขายทิ้ง เนี่ยดูผมขายรัวๆเลย ซึ่งถ้ายิ่งขั้นสูงมันก็จะยิ่ง แบบ คนยิ่งต้องการอ่ะ เพราะว่า ตัวละครเราก็อัปเกรดไปเรื่อยๆ นอกจากผม craft ตัวนี้ขายแล้วผมจะชอบ craft ตัวนี้ ราคาก็แพงใช้ได้เลย คนก็ใช้บ่อย เอามาใช้ในการ enchant อุปกรณ์นะครับ enchant อาวุธได้ แล้วก็ ขาพวกนี้เพราะว่าใช้ทำของฟ้านะครับ ถ้า skill หลอมเราเลเวล2แล้วเราจะ craft หน้านี้ได้ ก็โบนัสก็คือเนี่ยเผลอๆเราได้โอริดิคอนมาทำ ใช้ตีบวกอัปเกรดตัวละครของเรา ก็ประมาณนี้ครับการขุดเหมือง ผมจะพาไปดูการ ตกปลา ตกปลาจะบอกว่าตัวนี้ ผมชอบตัวนี้ เพราะว่าใช้ทำธนู ไป วิธีการตกปลาก็คือเราก็เดินไปยังพื้นที่ที่ ปลาตัวนั้นมันอยู่ เราต้องเล็งก่อนว่าเราจะ ตกตัวไหน ซึ่งตัวที่ขายดีๆ ช่วงแรกๆก็คือเปลือกหอยครับ ผมแนะนำเพราะว่าใช้ทำไอ หิน อัปเกรดเนี่ย พาราคอนเนี่ย ฟาคอนเนี่ย มันจะใช้ตัวนี้ทำตัวนี้ ฟาคอน1ซึ่งขายดีครับ ซึ่งแล้วเราจะตกตัวนี้ได้ยังไง เราก็ต้องใช้ ไม่น่ารีบตัดเลย ไลท์ เนี่ยครับมันจะบอกว่าต้องใช้เหยื่อล่ออันไอตัวนี้ครับเนี่ยลัตเทน ไอตัวนี้หาจากไหนนี่มันก็เราคลิกแว่นขยายปั๊บมันก็จะขึ้นบอกว่าตัวนี้หาจากไหนกด get ตรงนี้ครับมันบอกว่าหาซื้อได้ที่อัลเบอร์ตาครับ เดี๋ยวผมจะพาไปหาซื้อกัน ปึ๊บ warp ดีกว่าเดินเสียเวลา ปึ๊บ นะครับใครขี้เกียจเดินก็ใช้ B-Wing ได้นะครับราคาไม่แพง warp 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 ปั๊บ ไปที่ NPC Warp หรือถ้าเราขี้เกียจก็กดไลค์ กดตกปลาเมื่อกี้ อยากตกหอยกดหอย อยากได้อันนี้กด get แล้วก็กดไปที่อยากได้เหยื่อล่อครับ จิ้มไปเลยมันจะพาวิ่งไปเองครับ กุ๊ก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  วิ่งไปไปไป ปั๊บมันก็จะวาร์ปไปที่อัลเบอร์ตาครับ นี่เมืองแห่งความร่ำรวยเมืองท่าเรือนะครับ ถ้าเป็น ROPC ก็จะเป็นเมืองพ่อค้า จะวิ่งมา โอเคหาเหยื่อล่อตัวนี้ครับ ก็ซื้อมาเป็นเหยื่อล่อ ผมซื้อมาเป็นตัวอย่างสัก10 อันแล้วกันปั๊บ ซื้อเพิ่มไว้ขี้เกียจมาบ่อย โอเคครับทีนี้ ต้องไปตกที่ไหนเรามีเหยื่อล่อเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไหนๆก็มาแล้วผมขอซื้อ Poison Spore ซะหน่อย ไม่มีแล้ว55นี่หว่าซื้ออีกทำไมเนี่ย ไป อยากได้หอยก็กดเดินไปครับมันจะบอกว่าอยู่ที่เขตน่านน้ำทั่วไปก็คือ Prontera South Gate ครับ กดจิ้มเลยครับที่ Prontera South Gate มันก็จะพาวาร์ปไปเลย ซึ่งถ้าใครไม่อยากเดินไปเดินมาวาร์ปแบบนี้ครับแนะนำให้ทำ quest ส่ง gift NPC นะครับเดี๋ยวจะทำในคลิปต่อไปให้ชม วิธีง่ายๆครับวาร์ปกับ NPC 1ครบ100 ครั้ง แค่นี้ก็ได้วาร์ปฟรีแล้วมันจะขึ้นตรงนี้ ว่าคุณสามารถไปได้เลยอะไรประมาณนี้ครับ ตอนนี้เราเดินครับ เดินไปก่อนเพราะว่าผมก็ยังไม่ทำยังไม่มีเวลาทำครับเร่งเลเวลเกินไปตอนนี้วันที่3แล้วก็เปลี่ยนเป็น hunter เรียบร้อยครับ เป็น hunter แล้วนะครับตอนนี้ มันก็จะเดินมาที่ท่าเรือครับ ที่ตกสถานที่ตกปลาอยู่ริมตลิ่ง แปลกใจฉันจริง ปลาต้องกินเหยื่อสิ โอเคตอนนี้เราก็เดินมาที่ตกปลาแล้วครับกดตกปลาครับ แต่เราอย่าเพิ่งกดเริ่มตกปลานะครับ เราต้องใส่เหยื่อก่อน นี่เมื่อกี้บอกว่าหอยชอบกินไอ้นี่ลอตเทน ป่ะ อันนี้เลือกคันเบ็ดนะครับอันนี้ถ้าใครยังไม่ซื้อคันเบ็ดอัตโนมัติก็ใช้คันเบ็ดอันนี้ธรรมดาเนี่ยก็ได้ครับ กดปั๊บ แล้วก็ รอ วงให้มันสีเขียวแล้วกดปั๊บตกทีแรกก็ได้เชลเลยนะครับ เนี่ยครับได้หอยมาเลย ระบบ นี่ คุณขุดแร่ได้เชลมาเนี่ย1ชิ้น แต่มันก็มีโอกาสตกไม่ได้ด้วยนะครับเรากดตกไปเรื่อยๆดู ปั๊บ2ชิ้น กดปั๊บ3ชิ้นปั๊บเฮ้ย รอดีจริง เนี่ยครับก็คือได้กุ้งครับรอบล่าสุดเนี่ยคือ ไม่ได้หอยแล้วนะครับได้กุ้งมันก็มีโอกาสได้ครับแต่ว่ามีโอกาสได้หอยมากกว่าประมาณนั้นครับ นี้ผมจะลองใช้เบ็ดอัตโนมัติกดตกปลาอัตโนมัติมันก็จะเหมือนขุดแร่เลยครับ เราก็ไม่ต้องมานั่งกดอะไรปล่อยทิ้งไว้ยาวๆได้ครับ ปั๊บแน่หอยมาหอยมารัวๆครับ ซึ่งหอยก็ราคาดีครับ สำหรับใครที่ขี้เกียจไปตกเหมือง อยากเอาดีทางด้านตกปลา ก็มานั่งตกปลาแบบนี้ได้ครับตอนนี้ตกปลาผมก็เลเวล2แล้ว ก็คือถ้า level up ปั๊บ ก็จะตกปลาชนิด ดีๆขึ้นได้นะครับอย่างไอตัวเนี้ยปลาตัวเนี้ย มันต้องวัสดุตกปลาเลเวล3นะครับ คุณต้องมีทักษะในการตกปลาขั้น3คุณถึงจะจับมันได้นะครับ ก็จะยังจับไม่ได้ตอนนี้ผมขั้น2อยู่ ก็ต้องตกไปเรื่อยๆ ตกปลาทีนึงปลา1ตัวเนี่ย1,400เนี่ยทับ2,000ก็คือถ้าตกได้ ขยับเอา ไปไหนละ ตกปั๊บ1,400 1,410นะครับเนี่ยตก1ทีก็ได้10 EXP นะครับ เดี๋ยวดูก่อนปลาแต่ละตัวให้ EXP เท่าไหร่เนี่ยปลาตัวนี้ ปลาหอยให้ EXP 10นะครับ โอเคให้10ทุกตัวเลยมั้งเนี่ย มันไม่เหมือนกับการเก็บเกี่ยว โอเค อันนี้คือตกปลาจะออกก็กดออกตรงนี้นะครับแล้วก็เดินไป ซึ่งเบ็ดอัตโนมัติหาได้จากตรงไหนครับเดี๋ยวผมมาให้ดู เบ็ดอัตโนมัติจะอยู่แถวๆนี้ นี่ครับ NPC จะอยู่ตรงนี้ เฮ้ยไปไหน NPC ปึ๊บอ๋อมันซ้อนๆกันอยู่นะครับ กดที่ร้านค้าเนี่ยครับก็คือเนี่ยเบ็ดอัตโนมัติจะใช้20เหรียญตรงนี้ซึ่ง20เหรียญตรงนี้ได้จาก การทำ quest ตกปลาซึ่งมันจะมีมาให้ทุกวันนะครับ เราต้องทำ quest ตกปลา มันจะมี quest มาให้ตรงนี้ทุกวันก็คือ ตกปลามาคุยกับมันแล้วก็ตกปลาส่งปลาให้10ชนิดอย่างเงี้ย เราก็จะได้เหรียญมาทีละ10เหรียญ10เหรียญ2ทีเราก็ได้20เหรียญละ ทีนี้ เราก็พอได้หอยมาแล้วก็เอาหอยไปขาย อย่างนี้ครับ นี่หู หอย473เลยราคาดีด473มา ก็กดขายได้ครับเนี่ยเราตกมาได้เท่าไหร่ทีนี้เราก็ได้เพชรแดงมาแล้ว3,700สบายๆอันนี้ผมไม่ขายนะครับผมเอาไว้ใช้ต่อ นอกจากการ ตกปลา การขุดเหมือง การหลอมแล้วยังมี ทักษะอย่างหนึ่งที่ไม่ต้องลงทุนซื้อจอบซื้อเบ็ดเลยก็คือการเก็บเกี่ยวนะครับ การเก็บเกี่ยว พวกนี้ เราเดินไปเก็บเอาเฉยๆเลยซึ่งมันจะมีเวลาบอกครับอย่างอันนี้เก็บเกี่ยวได้ จะขึ้นว่าขณะนี้เก็บเกี่ยวได้ฟักทองจะเกิดใหม่ในอีก13นาทีต้องเป็นเวลากลางคืนอย่างเงี้ยสถานที่ก็ตรงนี้ครับกดจิ้มปั๊บมันก็จะเดินไปเอง มันจะเกิดเฉพาะ channel 1เท่านั้นอะไรประมาณนี้ ก็ต้องวิ่งไปตรงนี้ ซึ่ง ถ้าเราไปเก็บในตอนที่ ฝนยังไม่ตกมันจะเก็บยากเพราะว่าจะต้องแย่งกับคนอื่น อันนี้เก็บฟักทอง เก็บฟักทองอ้าวพืชยังไม่เติบโต เดี๋ยวมันยังไม่เกิดเหรอ ดูฟักทองใหม่สิ โอเคฟักทองยังไม่เกิดนะครับผมดูผิดเนี่ยเหลืออีก13นาทีครับ ข้าวก็อีก13นาที อันนี้เก็บเกี่ยวได้นะครับ ป่ะเฮ้ยใช้ทำอันนี้ ค่าไอของอันเนี้ยใช้ทำอะไร ก็กดได้ตรงนี้ครับ ใช้ผลิตเจ้าตัวนี้นะครับ enchant เสื้อชุดนั่นเอง ซึ่งเราก็ผลิตมาแล้วก็มาคราฟเป็นเจ้าตัวนี้แล้วก็เอาไปขาย ซึ่งพอได้เพชรแดงมาประมาณหนึ่งเราก็เอาไปซื้อเพชร ประมาณนี้ครับ ซึ่งผมก็เป็นตัวอย่างให้ดูแล้วนะครับว่า KingdomPass สามารถซื้อได้เนี่ยผมซื้อแล้ว โดยไม่เติมเงิน ไม่เติมเงิน แล้วก็ เมื่อได้ KingdomPass มาแล้วทำไงต่อเราก็จะกดรับได้เลย อย่างน้อยๆเราก็ได้ 1 ชุดละ ที่สำคัญของ KingdomPass ก็คือ เจ้าตัว Odin Blessing ตัวนี้นะครับ เราจะได้ 1 จากปกติข้างบนแถวบนปกติรับได้อยู่แล้วไม่ต้องมี KingdomPass นี่ ได้ทีตอนเลเวล10 ก็คือได้อีก 5 กล่อง 50 ก็ 500 จะทำให้เราเก็บเลเวลได้เร็วกว่าคนอื่นนะครับ นี่ 20 ก็ได้อีก 5 กล่อง โอเค แล้วก็วิธีอัพเลเวลของมันก็คือกดตรงนี้ครับ รับ EXP ดูตรงรายวันว่าเราทำอะไรได้บ้างเงี้ย ไปฆ่า MVP ไปเคลียร์ dungeon ความยากระดับใดก็ได้อย่างเงี้ย ไปลง dungeon รายสัปดาห์ ราย season หรือท้าดวล เนี่ย อันนี้ก็คือเก็บเลเวลครบ 35 อย่างเงี้ย ก็ได้ 300 พาร์ทแล้ว อะไรประมาณนี้ครับ ซึ่งถ้าเราเก็บเลเวลจนถึงเลเวล 80 ครับ เราก็จะได้มอเตอร์ไซค์คันนี้ ชั้นละ4ชั้นละ4อยากได้ แต่ KingdomPass ตัวนี้ครับ มีอายุถึงวันที่ 1 เดือน 7 ปี 2021 นะครับ ตี 5นะครับ ก็คือเราต้องรีบทำให้เสร็จก่อนวันนี้นะครับ ไม่งั้นมันจะรีรายเดือนครับ ไม่งั้นมันจะรี เราก็ต้องซื้อใหม่ ทำแบบเดิมครับ วนไปเรื่อยๆครับ นี่แหละครับ วิธีได้ วิธีแห่ง biker นะครับ ส่วนสำหรับใครที่ ไม่อยาก ไม่มีเวลาเวลหรือกลัวเวลไม่ทันนะครับ ก็มีวิธีก็คือ กดซื้อเลเวลได้ครับตรงนี้ครับ ซื้อเลเวล อย่างสมมติว่าเรา ต้องการซื้อไปจนถึงเลเวล 80 เลย เราก็ใช้ 85,200 เพชรนะครับ ก็เอาเพชรแดงไปแลกเป็นเพชรฟ้า แล้วก็ซื้อมาได้เลยนะครับ มีมอไซค์คนแรกของอะไรเลย อะไรประมาณนี้ครับ แต่น่าจะมีคนมีไปแล้วแหละ แต่เราสายฟรีแล้วก็ค่อยๆเก็บเพชรชมพูไปแลก เลยก็ได้นะครับ จริงๆเอาไว้แบบกรณีวันสุดท้ายก่อนแล้วเราค่อยแลกดีกว่าครับ ถ้าใครอยากได้จริงๆนะ ส่วนสำหรับใครที่ อดทนรอได้แล้วก็เก็บเลเวลไปเรื่อยๆครับ เก็บเลเวลตัวนี้ไปเรื่อยๆ สักวันมันก็จะมาเป็นของเรานะครับ <laughs> ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็มีสาระเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ